สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปราชญ์เกษตรกับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะ ในตอนที่แล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพี่สุวิทย์ไตรโชคนะคะ รวมไปถึงสวนเมลอนนะคะ ที่เรียกว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยปีละหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ มาถึงครั้งนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตะลุยถึงสวนเมลอนของพี่สุวิทย์แล้วก็ไปพูดคุย ถึงวิธีการปลูกวิธีการดูแลของต้นเมลอนอีกด้วยนะคะ น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในตอนนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะในตอนที่แล้วนะคะ เราพูดคุยกับพี่สุวิทย์ทำความรู้จักกันไปแล้วค่ะ แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ เราขออนุญาตพี่สุวิทย์ค่ะ เดินมาบุกถึงในสวนของเมลอนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยสวัสดีพี่สุวิทย์อีกครั้งนะคะต้องขออนุญาตรบกวนค่ะ
ดี
พามาเดินในที่เดินในสวนเนี่ยแล้วก็ทำความรู้จักกับต้นเมลอนอีกสักครั้งหนึ่ง ต้นเมลอนเนี่ยหรือว่าลูกเมลอนเนี่ยมีวิธีการปลูกยากไหมคะ
ก็ยากมากครับ
ค่ะ
มันก็มีขั้นตอนเยอะแยะเลย จะปลูกเมลอนให้ดีให้ได้คุณภาพที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณภาพสม่ำเสมอเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็มีขั้นตอนมากแล้วก็ยากมากครับ
ค่ะ เริ่มแรกในการเริ่มปลูกเมลอนเลยดีกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเอื้องอย่างเงี้ยอยากจะปลูกเมลอนเราต้องมีวิธีการเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นเลยเราก็ต้องเลือกพันธุ์ที่ดีก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ที่ดีเนี่ยก็จะต้องเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่าย
ค่ะ
นะแล้วก็ตายยาก
ปลูกง่ายตายยากค่ะ
หวานมาก
หวานมาก
หวานง่าย
หวานง่าย
แก่เร็ว
นี่เป็นสูตรเขาหรือเปล่าคะ
ก็เป็นคุณสมบัติของพันธุ์ที่ดีแหละครับ
อ๋อปลูกง่ายตายยาก
หวานมาก
หวานมากหวานง่าย
หวานง่ายฮะแก่เร็ว
แก่เร็ว
ครับ
5 ข้อคือ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีการเตรียมดินที่ดี
ค่ะ
การเตรียมดินก็ต้องมีการไถดิน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยกร่อง
ค่ะก็คือในลักษณะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้
เป็นแปลงอย่างเงี้ยก่อนจะมาแปลงอย่างเงี้ยมีขั้นตอนเยอะแยะเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องมีการปรับสภาพดินนะฮะ
ค่ะ
ถ้าแถวเนี้ยดินจะเป็นกรดเราก็ต้องมีการใส่ปูนขาวเพื่อปรับ pH ของดิน
ค่ะ
เพื่อให้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ยเหมาะสมที่จะปลูกพืชก็ต้องปรับตรงนี้นอกนั้นก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกอีก
อ๋อ ค่ะโอ้โห
ปุ๋ยคอกก็ต้องมาหมักไว้ก่อนไม่ใช่ว่าปุ๋ยคอกจะเอามาใช้ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีการหมักไว้ก่อนใช้เวลา
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจะมีการแยกส่วนอย่างนี้ว่าการดูแลต้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็การเตรียมการของดินเป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ฮะ เป็นเรื่องๆไปเลยครับ
เป็นแบ่งเป็นเรื่องๆไปเลยเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะเริ่มปลูกเมลอนเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการเตรียมดินกันก่อนนะคะเมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจด้วย
ครับ ได้ครับ ครับ
เริ่มแรกการเตรียมดินอย่างที่บอกยกร่องแล้ว ดินที่สมมุติว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะลองปลูกหรือน้องเอิญอยากจะลองปลูกดินต้องมีสภาพเป็นยังไงคะ
คือดินที่ดีเนี่ยเขาจะต้องเป็นดินที่มี
ค่ะ
pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี EC ต่ำๆนะฮะเพราะว่าถ้ามี
ค่ะ
EC สูงๆแสดงว่าอาจจะมีเกลือมีอะไรอยู่ในดินเยอะแยะ
ค่ะ
หรือมีปุ๋ยตกค้างเยอะแยะก็ไม่ดี
ค่ะ
ก็ต้องมีสภาพที่ดีนอกนั้นก็มีอินทรีย์วัตถุพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราใส่เพิ่มเติมได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องไม่มีสารเคมีตกค้างอยู่ในดิน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้จะหายากหน่อยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเกษตรกรเราใช้สารเคมีจำนวนมากทำให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในดินทำให้ดินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นดินที่ไม่เหมาะสมที่ในการปลูกพืช
แล้วเราจะทราบได้ยังไงหรือเกษตรกรจะทราบได้ยังไงคะว่าดินตรงนี้มีสารเคมีหรือว่าดินตรงนี้เหมาะสมหรือเปล่า
ก็ต้องมีการตรวจดินครับ
ค่ะมี
นั้นการตรวจดินเราก็ต้องมีการสุ่มเก็บตัวอย่างดินซึ่งต้องมีวิธีการที่ถูกต้องอีกการเก็บตัวอย่างดินเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งมีคำแนะนำนะฮะจาก
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
ถ้า เราก็ไปดูในเว็บไซต์กรมพัฒนาที่ดินก็ได้ว่าเก็บตัวอย่างดินทำยังไงนะครับให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะขอคำแนะนำ
ครับมีคำแนะนำแล้วก็มาเก็บตัวอย่างดิน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้องได้แล้วเราก็ต้องส่งตัวอย่างดินเนี่ยไปตรวจสอบ
โอ้โฮ
ที่กรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
หรือตามแลบของมหาลัยต่างๆนะฮะมีทั่วประเทศแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะตรวจให้เราว่า
ค่ะ
ในดินเนี้ยเรามีธาตุอาหารอะไรบ้าง
อืม
ฮะมี pH เท่าไหร่
เหมาะหรือเปล่า
มี EC เท่าไหร่นะฮะแล้วเราจะปลูกพืชอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีคำแนะนำอีกว่าเราปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะใส่ปุ๋ยยังไงเพราะพืชแต่ละชนิดเนี่ยจะต้องการปุ๋ยไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับมีรายละเอียดไปเป็นพืชๆไป
โอ้โฮทีนี้ถ้าสมมุติว่าทางกรมที่ดินเขาบอกมาแล้วอะดินนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกเมลอนขั้นตอนต่อมาเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เราก็ต้องมาไถดินครับ
ไถดิน
ไถดินไถตากไว้เพื่อจะให้หญ้าวัชพืชมันตายไปนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยเชื้อโรคในดินก็จะโดนแดดเผา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ความร้อนฆ่าเชื้อในดิน
ค่ะระยะเวลา
ก็เป็นวิธีธรรมชาติก็ต้องทิ้งไว้
อ๋อค่ะ
พอสมควรเพื่อให้เชื้อโรคตายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้อง ไถแปร
ไถแปร
ครั้งแรกเรียกไถดะนะ
ค่ะ
ครั้งที่สองเรียกไถแปรเพื่อให้ดินร่วนซุยมากขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
ครั้งที่สามเราต้องยกร่อง
โอ้
เราก็ยกร่องให้สูงเพราะอะไรเพราะว่าพืชชนิดนี้ไม่ต้องการแฉะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องการแค่ชื้นๆไม่ให้แฉะ
พอดีพอดี
พอดีพอดีเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมาก็ต้องระบายน้ำออกให้หมด
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการยกร่อง
นั้นถ้าร่องเตี้ยเนี่ยเราทำร่องไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
น้ำก็จะแฉะแฉะก็ทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีก็จะมีปัญหาได้
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วตัวขนาดร่องหรือว่าความสูงของร่องเนี่ยต้องใช้ขนาดประมาณเท่าไรสูงเท่าไรจากพื้นคะ
อันนี้ก็เกิดจากการทดลองนะใช้เวลาเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาก็20
ว้าว
ปี20 กว่าปีแล้วปลูกมาเนี่ยนะ
ค่ะ
จนเข้าที่เข้าทางก็คือว่าเราจะมีระยะร่องเนี่ยระหว่างร่องถึงร่องเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะตรงนี้
ก็ประมาณ3.80 เมตรนะ
3.80 เมตร
ครับแล้วก็
ค่ะ
ร่องหนึ่งเราจะปลูก2แถวคู่เป็นระบบที่ผมเป็นคนออกแบบมาเองซึ่งออกแบบมา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วทุกวันนี้ทั่วประเทศก็จะมาตามระบบอย่างนี้เพราะระบบนี้เป็นระบบที่ประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ตรงนี้นะครับซึ่งระหว่างแถวก็ใช้ระยะ70 เซนนะ
ค่ะ
ระหว่างต้นนี้แล้วแต่พันธุ์พืช แต่ละพันธุ์เนี่ยอาจจะมีระยะ30 35 40 เซนแล้วแต่
ค่ะ
พันธุ์แล้วก็นอกจากนั้นก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยถ้าหน้าหนาวเนี่ยแสงมันจะน้อยเราอาจจะต้องปลูกห่าง
อืม ค่ะ
หน่อยอาจจะต้องปลูก40 เซนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหน้าร้อนเราก็ปลูกชิดหน่อย
อืม
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องเรียกว่ายังไงดี การที่เราจะขุดแปลงดินหรือว่าวางร่องดินเราต้องมีการวางทิศทางไหมคะว่าน่าจะเป็นลมทางนี้หรืออย่างนี้ประมาณนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นหนึ่งเราต้องดูทิศทางของแสงแดด
ค่ะ
การวางแนวร่องสังเกตเนี่ยแสงมาทางนี้เพราะฉะนั้นเราต้องวางแนวร่องเนี่ยให้ขวางกับ
ค่ะ ทางแสงแดด
แสงแดด เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราไปวางแนวเดียวกับแสงแดดเนี่ยต้นมันจะบังกัน
ค่ะ อ๋อแดดไม่ถึง
เพราะฉะนั้นต้นซ้ายก็บังต้นขวาต้นขวาบังต้นซ้าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ได้รับแสงน้อย
อืม
เพราะพืชตระกูลเมลอนต้องการแสงมาก
ค่ะ
มันต้องการมีการสังเคราะห์แสงค่อนข้างจะประสิทธิภาพสูงถ้าแสงไม่พอเนี่ยมันจะทำให้มีอุปสรรคเยอะแยะเลยเกิดโรคง่ายต้นไม่แข็งแรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลูกออกมาคุณภาพไม่ดีลูกเล็กอะไรเงี้ยมีอุปสรรคเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นที่หนึ่งก็ต้อง วางแนวร่องให้ขวางตะวันอาจจะขวางไม่จำเป็นต้อง90องศาเพราะว่า
วางแนวร่อง ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยแต่ต้องให้ขวางเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ห้ามตามตะวัน
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูทิศทางลม
ค่ะ
ด้วยถ้าเกิดว่าลมพายุถ้าเกิดมันมาทิศไหนแรงๆเรามีพายุเป็นประจำอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราไปวางขวางพายุ ค้างนี่อาจจะโค่นหมด ถ้าลมพายุมาแรงค้างโค่นหมดก็เสียหายหมดเลย
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตในเรื่องของทิศทางลมทิศแดดด้วยนะคะก็
ครับ ทิศ ใช่ นอกจากนั้นแล้วก็ดูพื้นที่
ค่ะ
ว่าพื้นที่เราเนี่ยกว้างยาวแคบขนาดไหน
อืมทีนี้พื้นที่พอพูดถึงเรื่องพื้นที่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรบอกว่าอยากจะลองเริ่มดูต้องใช้พื้นที่ในการเริ่มปลูกสักประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ครับ เริ่มต้นเนี่ยนะฮะถ้าเริ่มใหม่ๆเลยก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยก็ไม่อยากจะให้ปลูกมากเพราะปลูกมากมันจะเกิดความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าพืชตัวนี้มันจะใช้รายละเอียดเยอะแยะใช้ความรู้มากเราปลูกมากเสียหายเราก็ปลูกเริ่มแค่ไร่เดียวก่อน
ค่ะ ไร่เดียวก่อน
ค่ะหนึ่งไร่เราเริ่มที่หนึ่งไร่หนึ่งไร่เนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเกษตรกรตัวเกษตรกรเองนอกจากนั้นแล้วถ้ามีลูกจ้าง
ค่ะ
ก็เรียนลูกจ้างก็ต้องเรียนรู้ด้วย
อ
นะฮะไปืพร้อมๆกัน
ม ก็คือไปพร้อมๆกันทั้งเจ้าของทั้ง
พอเก่งแล้ว
อืม
ก็ค่อยขยาย
ค่ะ
ทีหลังไม่ใช่ว่า โลภมากทำทีเดียวเยอะๆเมลอนนี่ทำเยอะๆไม่ได้นะครับทำเยอะๆก็จะเสียหาย
ค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยไป
ต้องค่อยเป็นค่อยไป
แล้วเขามีการสับเปลี่ยนในช่วงของการปลูกด้วยไหมคะว่าต้องเป็นช่วงนี้ช่วงนี้
ใช่พอเราปลูกอย่างแปลงนี้ปลูกไปเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราเก็บผลผลิตไปแล้ว
ค่ะ
แปลงนี้เก็บผลผลิตวันที่29เดือนตุลาคมนะฮะเริ่ม
คือแปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ
จะเริ่มเก็บผลผลิตวันที่29ตุลาคมไปต้นไปใช้เวลาเก็บประมาณ1อาทิตย์ก็จะหมดแปลงนะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้
ค่ะ อ๋อ
เราก็จะหยุดปลูกไป
ค่ะ
เหมือนที่เราเห็น ไปแล้วว่าแปลงที่เก็บผลผลิตแล้วจะเป็นลักษณะอย่างไร
อืม
ฮะ ก็ แปลงที่จบไปแล้วก็เก็บอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะก็เก็บไปหมดแล้วก็จะเห็นสภาพว่าเก็บไปแล้วก็ต้องรื้อ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม้ค้างออกรื้อพลาสติกออก
อืม ค่ะ
หรือ ระบบน้ำออก
ค่ะ
เพื่อจะย้ายไปปลูกแปลงใหม่
ก็คือสับเปลี่ยนกันไปเพราะ
ครับแล้วก็ต้องหยุดประมาณ 1 เดือน
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดเนี่ยเชื้อโรคที่มันอยู่ในดิน
ค่ะ
หรือแมลงที่อยู่บริเวณรอบๆแปลงเนี่ยมันก็จะเข้าทำลายถ้าเราปลูกต่อเนื่องเราจะปลูกต่อเนื่องไม่ได้เพราะฉะนั้นการปลูกเมลอนเนี่ยจะต้องมีแปลงหลายแปลงเพื่อเราจะได้สลับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ให้เกิดโรคระบาดรุนแรงไม่งั้นแปลงที่เราปลูกครั้งแรกเนี่ยได้ผลผลิตแต่แปลงต่อๆไปถ้าเราปลูกติดๆกันเนี่ยก็จะเสียหายหมดครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ไม่ได้ทำงี้ไม่ได้ครับ
อย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่านี่คือขั้นตอนแค่การเริ่มต้นทั้งเตรียมดินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเลือกต้นพันธุ์เลือกสายพันธุ์กันบ้างเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะยังอยู่กับดิฉันนะคะช่อเอื้องแล้วก็พี่สุวิทย์แล้วก็เราอยู่กันที่นี่ค่ะเป็นสวนเมลอนถูกต้องไหมคะทีนี้เมื่อกี้แอบทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการเลือกต้นพันธุ์กล้าพันธุ์ที่จะมาปลูกเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเรามี
ค่ะ
คุณสมบัติของพันธุ์ที่ดีนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกคราวนี้ แต่วิธีเลือกพันธุ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่การตลาดด้วย
ค่ะ อืม
ว่าตลาดต้องการอย่างไรด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพันธุ์นี้ปลูกง่ายตายยากแต่ว่าตลาดไม่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
เราปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะไม่มีใครอยากซื้อนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกปลูกพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
ค่ะ
ครับซึ่งที่เนี่ยเรามีพันธุ์ทั้งหมดอยู่10กว่าชนิด
10 กว่าชนิดโอ้โห
ครับซึ่งจะไปดูได้ในเว็บไซต์ชื่อ meloncenter.com นะครับ
เว็บไซต์ Melon Center ค่ะ
www.meloncenter.com
ค่ะ
ครับก็จะเห็นว่ามี Product ตัวไหนบ้างก็จะมีรูปนะว่า
อืม
เนื้อสีอะไร โดยรวมๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เรามีเมลอนทั้งหมด10กว่าชนิดเนี่ยชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นชนิดเรียกว่าแคนตาลูป
ค่ะ แคนตาลูปที่เรารู้จักกัน
ซึ่ งประเทศไทยเนี่ยเราเรียกกันไม่ค่อยถูก
ทำไมเอาคนไทยเรียกยังไงคะ
คนไทยเรียกผิวเรียบพันธุ์เมลอนผิวเรียบว่าแคนตาลูป
ค่ะ
แล้วผิวตะข่ายเรียกว่าเมลอน
อ้าวแล้วที่จริงเขาต้องเรียกยังไงคะพี่สุวิทย์
จริงๆทั้งหมดเป็นเมลอนหมด
อ๋อ
แต่เมลอนชนิดหนึ่งเนี่ยที่อยู่ที่อเมริกาแล้วก็ตะข่ายสีส้มเนื้อสีส้มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หอมมากแต่จะหวานไม่มาก
ค่ะ
เราเรียกแคนตาลูปซึ่ง
อ๋อ
มีอาจารย์ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นำมาปลูก เกือบ70 ปีแล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือ แคนตาลูปจริงๆแต่หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครนำมาปลูก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาปลูกผิวเรียบกัน
ค่ะ
ผิวเรียบเนี่ยเราจะเรียกตระกูลฮันนี่ดิว
อ๋อ
แต่เป็นเมลอนเหมือนกัน
ค่ะ
คนไทยก็เลยเรียกตัวนี้ว่าแคนตาลูป
ก็แคนตาลูปแคนตาลูปแคนตาลูปกันมาเรื่อย
ใช่ต่อมาพอมีคนเอาพันธุ์ญี่ปุ่นมาปลูกเป็นเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ย
ๆก็เป็นเมลอน
ก็เลยเรียกเมลอน
อ๋อ
จริงๆทุกตัวเป็นเมลอนนะแต่
เป็นเมลอนหมดเลย
เป็นเมลอนต่างชนิดกัน
ก็คือเป็นสายพันธุ์
ครับซึ่งมีกลุ่มของเมลอนอาจจะมีอยู่แค่2กลุ่มคือกลุ่มที่เป็นตะข่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเรียกว่า netted melon
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผิวเรียบเราเรียกว่า honeydew type
ค่ะ
ครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีแยกออกไปเยอะแยะหมดเลยซึ่งพันธุ์ญี่ปุ่นของเราที่นำมาปลูกเนี่ยเป็น
ค่ะ
netted melon แต่เรียกว่า musk melon
เนตเต้เมลอน มัสเมลอน
ญี่ปุ่นเรียก musk melon นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่น
ค่ะ
มีหลายชนิดอีกเหมือนกันมีเนื้อเปลือกสีเขียวๆตะข่ายสีเทาๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เนื้อสีส้ม
อ๋อ
แล้วก็เนื้อสีเขียว
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายชนิดอีกมีตะข่ายนูนมากนูนน้อย
อืม ก็มีลักษณะในรูปแบบกันแตกต่างกันไป
เนื้อก็ไม่เหมือนกันบางชนิดก็เนื้อจะเละๆรสชาติด้วย
รสชาติด้วยใช่ไหมคะ อืม
ครับ ซึ่งตัวที่แพงที่สุดเนี่ย เขาแยกกลุ่มไปอีกเป็นมัสเมลอนชนิดเอิร์สเมลอน
เออร์เมลอน
แพงที่สุดเวลาเขาประมูล กันปีละครั้งเนี่ยนะฮะประมูลแข่งกันเพื่อเอาเงินไปช่วยการกุศลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกหนึ่งถึง 400,000 บาทลูกเดียวนะครับ
400,000 บาทนี่คือประมูลในบ้านเราไหมคะพี่สุวิทย์
400,000 บาท ประมูลที่ญี่ปุ่นครับบ้านเราไม่มีทำกิจกรรมอย่างนี้
ประมูลที่ญี่ปุ่น โอ้โห ขนาดนั้นเลยไม่ไหว
นี่เขาส่งเสริมไงเขาส่งเสริมเกษตรกรแล้วก็ส่งเสริมการปลูกเมลอน
ค่ะอืม ค่ะ
แต่ว่าเวลาขายในตลาดจริงๆเนี่ยถ้าใส่กล่องสวยๆเราก็จะเห็นใน
ค่ะ
department store นะ
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ลูกเป็นหมื่นบาท
เมื่อกี้ก็แอบถามพี่สุวิทย์ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยู่ในสวนของพี่สุวิทย์ตรงเนี้ยที่เราเดินกันเนี่ยลูกเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ที่นี่ถ้าเป็นเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเราก็ลูกก็ต้อง100
ค่ะ ค่ะ
บาท up นะฮะ
มี100 บาทอัพแหละ
ครับแต่ว่าเรามีพันธุ์ซากุระเมลอน
นะคะ ซากุระเมลอนสีชมพูไหมคะ
เนื้อจะสีส้ม
อ๋อ
เนื้อสีส้มแล้วก็ มีสีเขียวด้วย
ค่ะ
คู่กันมีซากุระเมลอนเนื้อสีเขียว
อืม ค่ะ
กับซากุระเมลอนเนื้อสีส้มอันนี้เราขายลูกละพัน
ทำ โอ้โห
ครับ
ลูกละพัน
ลูกละพันบาทแต่จะ
วันนี้เราจะได้เห็นไหมคะ
ไม่มีครับจะมีเฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นเพราะเราจะขายช่วงเทศกาลและอย่างนึงถ้าปลูกตอนนี้ฝนมันเยอะมันจะปลูกแล้วไม่ค่อยสำเร็จก็คือมันจะเสียหายหมดนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพันค่ะพี่สุวิทย์แอบดึงกิ่งหนึ่งกิ่งมาให้น้องเอื้องถือไว้
ครับ
น้องเอื้องมีคำถามว่าอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือกิ่งที่มันจะมีลูกนะลูกเล็กๆเนี่ยมันจะออกทุกกิ่งเลย
ค่ะ นี่นะคะ
ของต้นเมลอนเนี่ยมันจะออกทุกกิ่ง
ค่ะ
ก็จะมีทุกกิ่งจะมีลูกอ่ะ
แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ
ซึ่งต้นหนึ่งมันจะมีลูกเป็น10ลูกเลย
ค่ะพี่สุวิทย์
เราก็ต้องเด็ดทิ้งนะฮะ
เด็ดทิ้ง
เด็ดทิ้งเพื่อเอาต้นหนึ่งเนี่ยเอาไว้ลูกเดียว
อ๋อก็คือ
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณภาพของเมลอนเนี่ยมันก็จะต่ำไม่ได้สเปคเพราะของเราทำตลาด
อืม มัน
high-end นะฮะ
ค่ะ
แบรนด์นาวิต้าเนี่ยเราเป็นแบรนด์
ค่ะ
high-end เพราะฉะนั้นเราต้องทำคุณภาพสูงมาก การทำอย่างนั้นได้เราก็ต้องเอาไว้ต้นหนึ่งลูกเดียว
สาเหตุที่ต้องดึงออกเพราะอะไรคะ
เพราะไม่งั้นมันจะติดลูกเป็น10ลูกเลยต้นหนึ่ง
แล้วเขาจะแย่งอาหารกันหรือเปล่า
มันจะแย่งอาหารกันแล้วลูกก็จะเล็กมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะไม่อร่อย แล้วก็อาจจะเป็นโรคแมลงทำลายเพราะต้นจะอ่อนแอนะฮะแล้วมันก็จะทำให้คุณภาพเนี่ยไม่ดี
ค่ะแล้ว
ตกสเปค
เราจะทราบได้ยังไงคะว่าสมมุติหนึ่งต้นมันมีไอตัวอย่างเงี้ยไอตัวลูกเล็กๆเนี่ยหลายลูกเลยแล้วเราจะเลือกลูกไหนล่ะคะให้มันดูแบบน่ารักแล้วก็เหมาะที่จะเก็บมันไว้
เป็น 10 เลยใช่ สำหรับเมลอนเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะเอาไว้ข้อที่9ถึง12ครับ
ค่ะ จาก
จากข้างล่าง
ข้างล่างขึ้นข้างบน
ขึ้นมาจากใบแรกขึ้นมาเนี่ยเราจะนับขึ้นมาเลยว่า9ถึง12เราจะเอาไว้
ทำไมล่ะคะ
เพราะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดของต้นนะฮะ
อ๋อตัว 9ถึง 12
ถ้าเกิดเราไว้ต่ำเกินไปก็ไม่ดีสูงเกินไปก็ไม่ดี
ค่ะ
ฮะมันก็จะไม่สมบูรณ์เราก็ชำนาญแล้วอะพูดง่ายเราก็รู้ว่า
ค่ะ ดึงเลย
ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเมลอนนะครับเราก็ต้องบังคับมันนะฮะทุกอย่างเราต้องกะเกณฑ์บังคับหมดเลย
ค่ะ อื
เพื่อให้ได้คุณภาพดีที่สุดตรงนี้แหละครับ
ม ก็คือหนึ่งต้นก็แค่หนึ่งลูกเท่านั้น
ซึ่งขั้นตอนนี้เราเรียกว่าขั้นตอนการดูแลต้นพืช
อ๋อ
เราอธิบายไปแล้ว2ขั้นตอน
ค่ะเมื่อกี้ก็คือเตรียมดินแล้ว
ถึงขั้นตอนที่1 การเลือกพันธุ์ที่ดี
ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมดินที่ดี
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
ขั้นตอนที่ 3เราจะต้องมีการเพาะกล้า
ค่ะ เพาะกล้าใช้เวลานานไหมคะ
ใช้ประมาณ10วันเราต้องใช้เมล็ด
เมล็ด
นำเมล็ดมาเนี่ยนะ
เมล็ดจากลูกที่สายพันธุ์ที่เรามี
ไม่ใช่เมล็ดที่เราซื้อมา
อ๋อค่ะ
จากลูกใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมลอนมันเป็นไฮบริดมันจะเป็นพันธุ์ที่ผสมมาเป็น
ทำไมคะ อ๋อ
F1 ถ้าเราไปใช้พันธุ์ที่เก็บเองเนี่ยมันจะเป็น F2 ซึ่งคุณภาพมันจะต่ำครับ
ก็คือจะต่ำลงต่ำลงเพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาจากที่ที่เขา
ต่ำลงต่ำลง ที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาเฉพาะนะครับเราต้องซื้อใหม่ตลอด
เฉพาะเลยค่ะ ค่ะ
การที่ซื้อมาใหม่เนี่ยเราก็นำเมล็ดพันธุ์มาเพาะกล้า
ค่ะ
วิธีการเพาะกล้าเราก็ต้องเอาเมล็ดมา
ค่ะ
แช่น้ำอุ่นนะฮะ
แช่น้ำอุ่น
ต้องน้ำอุ่นเพื่อจะกระตุ้นให้แตกรากง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลา6ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ครับ
น้ำอุ่นแค่6 ชั่วโมงเนี่ยเหรอคะ
6ชั่วโมงแล้วเราก็นำไปเพาะในถาดเพาะซึ่งมีมีเดีย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีวัสดุเพาะเนี่ยใส่อยู่เราก็ต้องมีเทคนิคอีกนะ
อื
ว่าจะวางเม็ดยังไงอะไรยังไงเนี่ยเสร็จแล้ว
ม
ใช้เวลา10วันกล้าก็จะเติบโตมาพอดีที่จะย้ายกล้าแล้วก็ย้ายจากกระบะเพาะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาปลูกในแปลง
ค่ะ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้น การเพาะกล้าแล้วก็มาเมื่อกี้ขั้นตอนที่3เพาะกล้านะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่4เนี่ย เราเตรียมดินไว้แล้ว
เต็มดีแล้ว
เราจะต้องไป วางระบบน้ำ
วางระบบน้ำเนี่ยแหละค่ะคำถาม
เพราะเราใช้น้ำหยด
อ
การปลูกเมลอนที่ดีเราใช้ระบบน้ำหยดซึ่งน้ำหยดเนี่ยระบบน้ำหยดเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันเพราะเป็นระบบที่ละเอียด
ืม ค่ะ ค่ะ
ครับต้องมีปั๊มที่แรงดันมากพอ
ค่ะ
มีปริมาณน้ำมากพอก็ต้องเลือกปั๊มให้เป็นอีก
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ต้องมีระบบกรองที่ดีถ้า
กรอง
กรองเราต้องกรองน้ำไม่งั้นตะกอน สาหร่ายตะไคร่น้ำแบคทีเรียจะเข้ามาในระบบน้ำหยดทำให้หัวน้ำหยดตัน
อ๋อ
พอหัวน้ำหยดตันเนี่ยน้ำกับปุ๋ยก็จะไปไม่เสมอ
ค่ะ
ทุกต้นทำให้คุณภาพไม่สม่ำเสมอซึ่งเราไม่ได้ให้น้ำอย่างเดียวระบบน้ำเราเนี่ย
อืม ค่ะมีปุ๋ย
เราให้ปุ๋ยมาพร้อมกับน้ำด้วย
แล้วเวลาที่เราปล่อยปุ๋ยเข้ามานี่เขาก็จะมีตัวปล่อยอีกต่างหากถูกต้องไหมคะ
ครับ เรามีชุดจ่ายปุ๋ยที่จะดูดปุ๋ยเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบระบบน้ำเนี่ยให้ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยชุดจ่ายปุ๋ยก็จะไม่ดูดปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราออกแบบไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการหยดน้ำเนี่ยเราให้เป็นช่วงเวลาไหมคะหรือว่าให้เป็นทั้งวันหรือยังไงบ้างคะ
นะฮะ เรื่องการให้น้ำเนี่ยเราจะให้วันละ2 ครั้ง
วันละ2 ครั้งช่วงเวลาไหนบ้างคะ
คือตอนเช้ากับตอนบ่ายตอนเย็นไม่ได้นะฮะ
ทำไมคะ
เพราะตอนเย็นเนี่ยมันจะแฉะ ถ้าโคนแฉะมันจะเกิดโรคระบาดครับ
อืม ค่ะ
เกิดโรคระบาดง่าย
อืมเอา
ขั้นตอนต่อไปเราต้องมาดูแลต้นพืชแล้วคราวนี้
ค่ะ ค่ะพี่สุวิทย์คะเดี๋ยวอย่างนี้ค่ะเบรกนี้รู้สึกว่าเวลาอาจจะไม่พอเดี๋ยวเราจะต่อเบรกหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะโตขึ้นมายังไงลงกล้าไปแล้วใช้เวลาในการเลี้ยงดูยังไงแล้วก็กว่าจะออกมาเป็นลูกเนี่ยต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3นะคะกับรายการปราชญ์เกษตรค่ะเมื่อกี้พูดคุยกันไปแล้วค่ะในเรื่องของการปลูกต้นกล้าละเอาต้นลงดินเรียบร้อยละทีนี้เราก็อยู่กันบริเวณที่แปลงต้องเรียกว่าลงไปแล้วสัก
ครับ
4-5 วันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก่อน พอปลูกไปแล้วเนี่ยต้นจะเล็กๆเราก็จะต้องทำค้าง
ค่ะ ทำค้างก็คือลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แบบนี้ก็คือต้องปักไม้นะฮะ
อ๋อ
ปักไม้
ค่ะ
เว้น2ต้นแล้วก็ปักเว้น2ต้นแล้วก็ปัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการขึงเชือก
ขึงเชือก
แล้วว่าเชือกคร่าวนะฮะมี
ค่ะ
คร่าวที่1อยู่ที่ติดพื้นดินเลย
ค่ะ
คร่าวที่2อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
คร่าวที่3อยู่ข้างบน
ค่ะ
แล้วเราก็ขึงเชือกเล็กๆนะจะเป็นเชือกเล็กๆสีเหลืองๆเนี่ยนะ
ค่ะให้เขา
ให้ตรงกับต้นเพื่อเราจะจับืต้น
อ ม
เมลอนเนี่ยพันขึ้นไป มันจะได้ล็อกเอาไว้นะฮะเพื่อที่จะได้ตรง
ค่ะ
ไม่ลูดลงมานะฮะ
เรามีช่วงเวลาในการที่จะจับเขาพันขึ้นไปไหมคะ
และ ใช่เราต้องจับถ้าจับตอนเช้าๆมันจะหักง่ายถ้ายอดหักนี่เสียเลย
อ๋อ
แล้วควรจะจับยอดเนี่ยตอนบ่ายๆมันจะแข็งหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เปราะเราก็จับพันขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พันขึ้นไปถึงสุดค้างเลย
ค่ะทีนี้
แล้วเราก็ต้อง ห้อยลูกอีก
โอ้โห
เชือกเข้าตรงกลางเราต้องห้อยเพราะน้ำหนักมันจะเยอะมากอะบางลูกเนี่ยลูกถึง2
ค่ะ
โลเนี่ย
อืม
มันก็จะรับน้ำหนักไม่ได้เราก็ต้องใช้เชือกผูกที่ขั้วลูกแล้วก็ห้อยกับเข้ากลางนะฮะเพื่อจะให้ลูกห้อยอยู่
ค่ะ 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 อื
ลอยอยู่นะเหนือพื้นไม่งั้นถ้า
ม
ก้นมันแตะพื้นเนี่ยมันก็จะเน่าอีก
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่สุวิทย์ทีนี้น้องเอื้องเห็นแต่ละต้องเรียกว่าทั้งสวนเลยมีความสูงของต้นเท่ากันหมดเลยอันนี้เป็นระยะที่ถูกต้องใช่ไหมคะสูงเท่าไหร่คะ
อันนี้ ใช่เราควบคุมมาเราก็จะเอาไว้ประมาณ25ใบครับพอ 25ใบเราจะเด็ดยอดทิ้งเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีใบ
ยี่ ค่ะ
อยู่25ใบที่จะเลี้ยงลูกให้ลูกออกมาคุณภาพดีสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเกิน25ใบ
อืม ค่ะ
แล้ว สุดท้ายเราก็ต้องเด็ดใบล่างออกอีกเพื่อให้เหลือประมาณ20ใบเพราะว่าถ้าเกิดใกล้ๆจะแก่เนี่ย มันมีเชื้อโรคระบาดเยอะมันจะทำให้โคนเนี่ยเน่าได้เพราะฉะนั้นเราต้องเด็ดใบล่างออกเพื่อจะป้องกันโคนเน่าเพื่อแสงจะได้ส่องถึงโคนนี่เป็นเทคโนโลยีทั้งนั้นนะพวกนี้ฮะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับนี่คือขั้นตอนที่เรียกว่าการดูแลต้นพืช
โอ้โห
ยังมีขั้นตอนต่อไปอีก
อืม คุณผู้ชมยาวยาวจริงๆเนื้อหาเยอะมากๆทีนี้เวลาที่เราเอาเขามาลงตรงแปลงละให้เขาเตรียมที่จะโตขึ้นมาแล้วเรียบร้อยมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะวิธีการดูแลใส่ปุ๋ยอันนี้มีไหมคะ
ฮะ นี่แหละฮะเราต้องให้น้ำถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยนะฮะเพราะเราปลูกกลางแจ้งระบบของเราเนี่ยเราไม่มีโรงเรือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีเทคโนโลยีในการปลูกกลางแจ้งว่าสวนเรานี่สม่ำเสมอมากเลย
ค่ะ
uniformity สูงมากเพราะเรามีเทคโนโลยีทั้งหลายนี่แหละโดยที่เราปลูกกลางแจ้งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้โรงเรือนไม่ต้องลงทุนเยอะแต่เราสามารถผลิตเมลอนที่คุณภาพสูงที่สุด
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ดีที่สุดนะแล้วเราก็ขายแพงที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> คุณภาพเหมาะกับราคาต้องพูดอย่างนี้
ด้วย เทคโนโลยีของเราเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ทำอย่างนี้ได้นะแล้วก็ตลาดต้องการทุกวันนี้ก็ผลิตไม่ทันกับที่ตลาดต้องการ
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่น้องเอื้องสังเกตเห็นนอกจากตัวแปลงแล้วอีก มันจะมีในส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะมีท่อเป็นสายยางสีดำแล้วก็มีหัวจ่ายอีกหนึ่งหัวอันนั้นคือเอาไว้จ่ายน้ำจ่ายปุ๋ย
ท่อน้ำ ใช่ อันเนี้ย มันเป็น เรียกว่าชุดกระจายน้ำนะฮะ
ค่ะ
อยู่ตรงหัวแปลงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีวาล์ว ปิดเปิดได้แล้วก็มีฟิลเตอร์ตัวเล็กๆขึ้นมาก็จะเป็นตัวปรับแรงดัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นรายละเอียดนะฮะ
เข้าเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆ
ครับ
นะคะ
ก็เป็นตัวปรับแรงดันซึ่งมันจะทำให้การกระจายน้ำเนี่ยเสมอกันทั้งแปลง
อืม
ซึ่งตัวปรับแรงดันคนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้จัก
แล้วเราจะมีวิธีการปรับยังไงอะคะ
ก็เราก็ต้องมีตัววัดนะมีเข็มมาเสียบอยู่ที่ตัวจ่ายน้ำแล้วเราก็ปรับให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
0.8 บาร์เพราะท่อน้ำหยดเนี่ยจะต้องการที่ 0.8 บาร์จะทำให้อัตราการไหลของน้ำเนี่ยซึ่งแล้วแต่เราเลือกนะ
ค่ะ
ซึ่งท่อน้ำหยดมันจะมีหลายแบบมาก
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยจะเลือกสเปคที่ว่า ระยะห่างระหว่างหัวน้ำหยด 30 เซน
อืม
แล้วที่ 0.8 บาร์เนี่ยอัตราการไหลจะ 1.5 ลิตรต่อชั่วโมง
1.5 ลิตรต่อชั่วโมงวันหนึ่ง
ทำให้เราในแปลงเนี่ยเราให้ประมาณ 1 ชั่วโมง
ค่ะอืม
ครับ ซึ่งใน 50 เมตรส่วนใหญ่ร่องเราจะยาว 50 เมตร
ค่ะ
ซึ่งมันจะทำให้ความยาวเนี่ย 50 เมตรเนี่ย ได้ ประมาณครึ่งคิวอ่ะพูดง่ายๆสองแถวเนี่ยนะฮะ
อืม สองแถวค่ะ
เพราะฉะนั้นสี่แถวก็เป็น1คิวอย่างเงี้ยทำให้เราคำนวณง่าย
ค่ะ ก็คือมีการคำนวณแล้วก็กะในเรื่องของปริมาณน้ำจำนวนต้น
ใช่ ใช่ แล้วก็ปริมาณปุ๋ยด้วย
ค่ะ
นอกจากปริมาณปุ๋ยแล้วเราจะต้องให้ค่า EC เนี่ย
ค่ะ
ต้อง EC ไม่เกิน2ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดให้เข้มข้นเกินไป ยอดจะไหม้
มันก็จะเกิดเป็นโรคอีก
ถ้าให้เข้มข้นน้อยเกินไปปุ๋ยก็ไม่พอความเข้มข้นน้อยทำให้ประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยต่ำอีกเพราะฉะนั้นรายละเอียดมันเยอะมากครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะแค่ฟังอันนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่นะคะพี่สุวิทย์นี่คือ
ตอนนี้ขั้นตอนการดูแลต้นพืช
อยู่ที่ขั้นตอนการดูแลค่ะคุณผู้ชมนี่แค่การดูแลนะคะยังไม่รวมไปถึงในเรื่องของโรคยังไม่รวมไปถึงไอตัวแมลงยังไม่รวมไปถึงตัวจ่ายน้ำจากข้างบนมายังไงมีการดูแลควบคุมยังไงต้องบอกว่าเนื้อหาในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมละเอียดแล้วก็ยาวจริงๆแต่ว่านะคะในครั้งหน้าค่ะรับรองเลยนะคะว่าสำหรับใครที่สนใจในเรื่องราวของการปลูกเมลอนนะคะห้ามพลาดเพราะว่าพี่สุวิทย์นำข้อมูลมาให้เพียบเลยแล้วเราก็จะไปเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่สุวิทย์มากเลยที่ให้ข้อมูลกับเราอย่างละเอียดนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการปราชญ์เกษตรได้อีกแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่สุวิทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ แมลง ฮะ
สำหรับในเรื่องของเมลอนนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเจาะลึกจริงๆใครที่สนใจแล้วก็อยากจะปลูกเมลอนรวมไปถึงใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการรับประทานเมลอนนะคะรับรองเลยว่าคุณจะชอบเมลอนมากขึ้นแน่นอนในตอนต่อไปค่ะสามารถติดตามได้เพราะว่าเรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้แล้วก็เราจะทำความรู้จักพี่สุวิทย์แล้วก็สวนเมลอนแห่งนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสามารถติดตามได้นะคะในครั้งต่อไปส่วนใครที่ติดตามรายการปราชญ์เกษตรค่ะติดตามได้ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนะคะทาง MOAC TV นะคะวันนี้ช่อเอื้องแล้วก็รายการปราชญ์เกษตรไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ